พามาดูยาง มันเป็นยางอะไร ยางสะเดาเหรอ ยางสะเดาเหรอ เห็นไหม ยาง เป็นยางเหนียวๆ ก็เรียกอะไรนะ มาจากนู่น เรียนนู่นเลย ไข่ โกยออกไปนะ เป็นยางเหนียวๆ อุ๊บ นี่ไง นั่งก็ไม่ได้ นั่งก็ไม่ได้ เห็นไหม เห็นไหม ถ้าคนไทยไม่เห็นหรอก นี่ไง นี่ไง เป็นยางของอะไรเนาะ อุ้ย ติดเลย ใกล้ๆ ไปปะ อุ้ย แข็ง อันนี้แข็งแล้ว ติด เป็นยางของอะไร เยอะด้วย สิ่งนี้ก็มี สิ่งนี้ก็มี นู้น อยู่ในป่าบ้านป่าก็จริง แต่ไม่รู้จักว่ามันเป็นยางอะไร ใครรู้ช่วยบอกให้หน่อยนะ อันนี้ใหม่ๆ อุ๊ย ก้อนนี้ใหม่ๆ อุ๊ย แข็ง แต่ว่าแข็งนะ ชันไหม แข็งนะ มันแข็ง จะมี อันนี้จะห้อยสวย อันนี้จะห้อยสวยเลยฮะ อันนี้จะห้อย อุ้ย หก โอ้ย หก อ่ะ โน้นเป็นก้อน โน้นเป็นก้อน อันนี้จะย้อย ย้อย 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 ยางไม้เหรอ มีต้นนี้ ต้นนี้ไม่มี ต้นใหญ่ไม่เห็นมี มีแต่ต้นเล็ก กิ่งเล็กไม่มี กิ่งนี้ไม่เห็นมีเลย รอบต้นไม่มี ออกมานั่งก็เพิ่งเห็น แต่อันนี้ยาง อันนี้ก็ยาง ต้นนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า